สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อที่ชาร์จมือถือหรือว่าที่ชาร์จโน้ตบุ๊กว่าจะซื้อทั้งทีเนี่ยต้องดูอะไรบ้าง อย่างในคลิปนี้นะครับทาง VOLTME ได้ส่งหัวชาร์จมาให้ผมลอง ผมได้มาลองถึง 6 รุ่น แต่ว่าของ VOLTME เนี่ยมีให้เลือกมากถึง 15 รุ่นเลย จะซื้อหัวชาร์จทั้งทีต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับ อันดับแรกเลยครับดูที่ช่องชาร์จ เราอยากได้แบบไหน หัว USB Type A สี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆ เสียบกลับด้านไม่ได้ หรือแบบ USB Type C หัวเล็กๆ เสียบกลับด้านได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบหัว Type C ให้หมดได้แล้วนะ ซึ่งนอกจากจะเสียบกลับด้านได้แล้วเนี่ยยังสามารถจ่ายไฟได้เยอะกว่า รองรับการชาร์จเร็วกับมือถือในท้องตลาดได้หลายรุ่นมากกว่าแบบ Type A ส่วนถ้าใครที่มีสายชาร์จหัวแบบ Type A ที่บ้านเยอะอยู่แล้ว ของ VOLTME เนี่ยเขาก็จะมีแบบหัวชาร์จที่เป็นพอร์ตคู่ด้วยนะ ทั้งแบบ Type C แล้วก็ Type A เลือกไม่ถูกก็ซื้อแบบที่มีทั้ง 2 แบบมาใช้งานได้ และอีกเรื่องก็คือที่ชาร์จที่มีพอร์ตชาร์จมากกว่า 1 พอร์ตแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าชาร์จหลายพอร์ตพร้อมกันก็จะมีการแบ่งกำลังไฟกันเกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่าหัวชาร์จสเปค 30 วัตต์ ถ้าเสียบ 2 ช่องพร้อมกันก็อาจจะลดลงเหลือช่องละ 15 วัตต์นะครับ หารกัน การแบ่งเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อาจจะแบ่งไม่เหมือนกัน ต้องดูที่สเปคสินค้าหรือว่าที่กล่องนะครับ อันดับที่ 2 เลือกกำลังไฟของที่ชาร์จ ตอนซื้อกำลังไฟที่มีหน่วยเป็นวัตต์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ต้องตัดสินใจเวลาซื้อ แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีกำลังวัตต์ที่แตกต่างกันไป แล้วก็จะเขียนระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าที่ชาร์จตัวนั้นน่ะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดกี่วัตต์ อย่างของ VOLTME เนี่ยมีวัตต์ให้เลือกเยอะมากเลยตั้งแต่ 20 วัตต์ 30 วัตต์ จนไปสูงสุดที่ 140 วัตต์ซึ่งเราก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับว่าเป็นอุปกรณ์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วอุปกรณ์ที่เราจะเอามาเสียบชาร์จอะใช้งานปกติอะมันชาร์จกี่วัตต์ค่าวัตต์ตอนชาร์จเนี่ยตัวอุปกรณ์เขาก็มีระบุไว้ในเว็บหรือว่าจากกล่องอยู่แล้วนะครับว่าตอนชาร์จเนี่ยใช้กี่วัตต์ วัตต์ของที่ชาร์จเนี่ยก็ควรเลือกให้มันเท่ากับที่อุปกรณ์ต้องการ หรือว่าเลือกมากกว่าก็ได้นะครับ การที่เลือกวัตต์มากกว่าเนี่ยตรงนี้สามารถใช้งานได้อุปกรณ์ไม่มีปัญหาไม่เสีย ตรงนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับยาวๆเลยใครไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปนั้นก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกน้อยกว่าที่อุปกรณ์ต้องการเนี่ยถ้าเป็นมือถือก็อาจจะชาร์จช้า หรือว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยก็อาจจะชาร์จไม่เข้านะครับพูดง่ายๆก็คือควรเลือกวัตต์ที่มันเยอะกว่าได้ไม่มีปัญหาแต่ว่ายิ่งวัตต์เยอะเนี่ยราคาหัวชาร์จก็จะยิ่งสูงขึ้น ถ้าหากว่าเลือกเยอะเกินไปเราก็จะเสียเงินโดยที่ไม่จำเป็นนะ หัวข้อถัดไปครับก็คือหัวข้อโปรโตคอลในการชาร์จ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆที่เป็น USB-C แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานชาร์จด่วนร่วมกันได้หมดนะ เพราะว่าอุปกรณ์มือถือต่างๆเนี่ยมันก็จะคุยกับหัวชาร์จก่อนนะครับว่าจะใช้ไฟแรงดันเท่าไหร่กี่โวลต์กี่แอมป์โดยวิธีที่มันคุยกันเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นโปรโตคอลในการชาร์จ โปรโตคอลชาร์จด่วนหลักๆเลยที่มือถือแทบจะทุกรุ่นในตอนนี้รองรับเลยก็คือโปรโตคอล PD หรือว่า Power Delivery ส่วนที่บอกว่ารองรับเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยก็คือมีมือถือจีนบางยี่ห้อที่แบบชาร์จด้วยวัตต์สูงมากๆแบบ Mi Hyper Charge หรือว่า Oppo VOOC เนี่ยจะไม่ได้ชาร์จด่วนด้วย PD นะครับ คือเขาจะมีโปรโตคอลในการชาร์จเป็นของเขาเอง ซึ่งในปัจจุบันที่ชาร์จหลายยี่ห้อเนี่ยก็รองรับหลายโปรโตคอลมากขึ้นนะครับ ไม่ได้รองรับแค่โปรโตคอล PD อย่างเดียว ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหัวชาร์จของ VOLTME เนี่ยรองรับโปรโตคอลชาร์จอะไรบ้าง สำหรับโปรโตคอลชาร์จที่รองรับนะครับหัวชาร์จ VOLTME เนี่ยตั้งแต่รุ่น 20 วัตต์จนถึง 140 วัตต์ ช่อง USB Type C เนี่ยก็รองรับตัว Power Delivery ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ทุกรุ่นก็รองรับ Qualcomm Quick Charge Adaptive Fast Charge แล้วก็ Huawei Fast Charging Protocol เช่นกัน แต่ว่าเท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ยจะมีรุ่น REVO 45 Duo นะครับ ที่โปรโตคอลอื่นนอกจาก PD เนี่ยจะรองรับแค่ช่องที่เป็น USB Type A เท่านั้น ถ้าเป็น USB Type C จะรองรับแค่ Power Delivery นะครับ ส่วน SCP แล้วก็ SFCP เนี่ยรุ่นที่รองรับก็ตามนี้เลยครับสำหรับตัวรายละเอียดของโปรโตคอล Power Delivery ที่หัวชาร์จ VOLTME รองรับนะครับ ก็จะตามตารางนี้เลย ก็ตามชื่อรุ่นนะครับ 20 ก็คือสามารถจ่าย PD ได้ 20 วัตต์ แล้วก็รุ่น 140 ก็คือสามารถจ่ายไฟ PD ได้ 140 วัตต์ ทุกรุ่นเนี่ยก็จะใช้เป็น PD เวอร์ชัน3.0 นะครับ ยกเว้นรุ่น 140 วัตต์ที่จะเป็น PD 3.1 เพราะว่าจะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 28 โวลต์นะครับ เป็น EPR Extended Power Range 28 โวลต์คูณ 5 แอมป์ก็จะได้เป็น 140 วัตต์แล้วก็ตั้งแต่รุ่น REVO 30 วัตต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะรองรับ PPS นะครับ หรือว่าเป็นการจ่ายไฟแบบ Programmable Power Supply PPS เนี่ยก็คือตัวอะแดปเตอร์ไม่ได้จ่ายไฟแบบคงที่ Fixed Volt แบบตาม Power Delivery แบบปกติแล้ว จะสามารถจ่ายไฟได้ตั้งแต่ range 3.3 ถึง 11 โวลต์ จ่ายกี่โวลต์ก็ได้นะครับ ตามที่ตัวโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์เนี่ยขอมาสามารถจ่ายได้หมดเลยตั้งแต่ range โวลต์ตามนี้นะครับก็สำหรับรุ่น REVO 30 แล้วก็ 35 เนี่ยจะสามารถจ่ายไฟ PPS ที่ 3.3 โวลต์จนถึง 11 โวลต์ กระแสสูงสุดได้ที่ 3 แอมป์ ส่วนรุ่น REVO 45 แล้วก็ REVO 100 นะครับ สามารถจ่ายไฟ PPS ที่ 3.3 โวลต์จนถึง 11 โวลต์ ได้สูงสุดที่ 5 แอมป์ ซึ่งถ้าสามารถจ่ายไฟ range นี้ได้ที่ 5 แอมป์เนี่ยก็จะรองรับ Samsung Super Fast Charging 2.0 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น 3 รุ่นนี้ก็เลยจะรองรับเป็น Super Fast Charging 2.0 ของ Samsung ด้วยนะครับเรื่องที่ 4 ครับคือเรื่องของระบบ Safety ระบบ Safety หรือระบบรักษาความปลอดภัยในที่ชาร์จเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของหัวชาร์จนะครับที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อควรจะมี หลักๆที่ควรจะมีเนี่ยก็คือจะเป็นระบบ over voltage นะครับหรือว่าป้องกันแรงดันเกิน overheating ป้องกันความร้อนเกิน แล้วก็ short circuit protection นะครับหรือว่าป้องกันวงจรช็อตซึ่งตอนซื้อก็ควรดูนะครับว่าสินค้าตัวนั้นมีระบบป้องกันพวกนี้เปล่า แต่ก็ควรจะเลือกเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือด้วยนะ เพราะว่าบางยี่ห้อก็เขียนว่ามีแต่ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีก็ได้โดยในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะทดสอบระบบป้องกันการช็อตหรือว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นระบบป้องกันกระแสไหลเกินเนี่ยแหละ ลองดูนะครับว่าหัวชาร์จของ VOLTME เนี่ยมีระบบนี้จริงไหม โดยวิธีการทดสอบนะครับผมก็จะต่อตัวที่ชาร์จกับโหลดจำลอง แล้วก็ดึงแอมป์หรือว่ากระแสเนี่ยเกินค่าสูงสุดที่หัวชาร์จมันจะรับไหวนะครับ ซึ่งตอนนี้ limit สูงสุดก็จะอยู่ที่ 3 แอมป์โดยผมก็จะกดให้มันดึงแอมป์ไปเรื่อยๆนะครับจนเกิน 3.5 แอมป์พอเกิน 3.5 แอมป์แล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าหัวชาร์จเนี่ยก็จะตัดแล้วก็หยุดการจ่ายไฟก็ถือว่าที่ชาร์จตัวนี้มีระบบป้องกันมีระบบตัดไฟนะครับเมื่อกระแสไหลเกินตัวที่มันจะรับไหว ถือว่าผ่านครับ ถัดไปครับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 การรับรองมาตรฐานความปลอดภัย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับแล้วก็หัวชาร์จทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยต้องมีมอก.มอก.ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นมอก.หมายเลข 62368 เล่ม 1-2563 นะครับก็จะเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไอทีทั่วไปว่าต้องปลอดภัยไฟไม่ดูดไฟไม่รั่วนะครับมอก.นี้ก็เป็นมอก.ภาคบังคับถ้ายี่ห้อไหนไม่มีเนี่ยก็อาจจะแสดงว่านำเข้ามาไม่ถูกต้องนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีมอก.ปลอมเช่นกันวิธีการตรวจสอบว่าเป็นมอก.แท้หรือเปล่าเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมี QR code อยู่ซึ่งเราก็สามารถสแกนแล้วก็ดูใบอนุญาตได้นะครับว่าเป็นของแท้ถูกต้องหรือเปล่าแล้วเราก็สามารถให้เรตติ้งแล้วก็คอมเมนต์อุปกรณ์ตัวนั้นได้ด้วยนะแล้วก็ตามมาตรฐานมอก. 62368 เล่ม 1-2563 เนี่ยอุปกรณ์ชนิดนี้จะต้องมีฉนวน2ชั้นถึงจะปลอดภัยนะครับและแน่นอนว่า VOLTME เนี่ยก็ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยนี้ซึ่งสัญลักษณ์ของฉนวน2ชั้นเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยม2อันนะครับที่ซ้อนกันก็แสดงว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมีฉนวนป้องกันไฟดูดถึง2ชั้น และอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความปลอดภัยก็คือเรื่องของหัวปลั๊กหัวชาร์จของ VOLTME เนี่ยก็ตรงตามมาตรฐานไทยนะครับก็คือเป็นหัวชาร์จ Type O หัวกลมใหญ่อาจจะคล้ายๆยูโรปลั๊กของยุโรปนะที่หัวกลมเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันของไทยเนี่ยจะหัวกลมใหญ่กว่าแล้วก็ขาสองข้างเนี่ยจะขนานกันเป็นเส้นตรงนะครับถ้ายูโรปลั๊กเนี่ยจะเล็กกว่าแล้วก็ขาของยูโรปลั๊กทั้งสองข้างก็จะเบนเข้าหากันสาเหตุที่ต้องเป็น Type O เนี่ยคือพอเสียบกับเต้ารับประเทศไทยแล้วเนี่ยมันปลอดภัยกว่าแล้วก็แน่นกว่าสาเหตุที่มันปลอดภัยกว่าเนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับปลั๊กไฟไทยไปแล้วนะถ้าใครอยากรู้ว่าเพราะอะไรก็ไปดูคลิปนั้นก่อนได้ส่วนเรื่องที่แน่นกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลยระหว่างหัวปลั๊กแบบ US หัวปลั๊กแบบ Euro ปลั๊กแล้วก็หัวปลั๊กแบบ Type O ประเทศไทยลองเสียบกับเต้ารับที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ดูว่าแบบไหนที่มันจะแน่นที่สุดก็เดี๋ยวมาลอง Euro ปลั๊ก vs ปลั๊กไทย Type O นะครับ Euro ปลั๊กหัวกลมเล็กเนี่ยแน่นอนทุกคนไม่ชอบนะครับมันหลุดง่ายอยู่แล้ว ส่วน Type O นะครับอันนี้ผมเขย่ายังไงก็ไม่หลุดนะแน่นมาก สำหรับการทดสอบที่2นะครับก็จะเป็นหัว US Type A กับหัวปลั๊กไทย Type O นะโดยอันนี้ผมก็จะเอาอะแดปเตอร์ที่มันขนาดเท่ากันนะครับที่100 วัตต์ แล้วก็ลองเขย่าดูเหมือนเดิมนะครับทั้งหัว Type A ที่เป็นของ US แล้วก็ Type O ของประเทศไทยก็หัว Type A ก็หลุดก่อนครับ เพราะฉะนั้นหัวแบบ Type O เนี่ยถึงแม้จะดูใหญ่ดูเทอะทะกว่าแบบ US แต่ว่าพอเอามาเสียบใช้งานแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่าแล้วก็แน่นกว่าแบบ US นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเลือกซื้อหัวชาร์จแบบง่ายๆมือใหม่ก็ทำได้ต่อไปเดี๋ยวขอมาขาย product ให้สปอนเซอร์คลิปนี้หน่อยละกันใครยังเลือกไม่ถูก VOLTME เนี่ยของดีแน่นอนสำหรับหัวชาร์จนะครับ VOLTME REVO Series หัวชาร์จปลอดภัยได้มาตรฐานมอก.มีฉนวน2ชั้นปลั๊ก Type O เสียบกับเต้ารับไทยเนี่ยแน่นกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าทั้งนี้ตัว REVO Series เนี่ยมีตัวเลือกสินค้าให้เยอะมากๆเลยทั้งในด้านของกำลังไฟ จำนวนช่องชาร์จ Type C Type A แล้วก็ยังมีสีให้เลือกอีกนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีให้เลือกแบบเกิน 30 SKU เลยนะ ก็ถ้าเลือกไม่ถูกผมแนะนำตามนี้แล้วกัน ถ้าชาร์จโทรศัพท์แนะนำเป็น REVO 45 Duo CA มีทั้งช่องชาร์จ Type C แล้วก็ Type A กำลังการชาร์จสูงสุดที่ 45 วัตต์ รองรับ Samsung Super Fast Charging 2.0 ส่วนชาร์จโน้ตบุ๊กแนะนำเป็น REVO 100 ก็จะเป็นกำลังไฟ 100 วัตต์ แล้วก็ถ้าคุณแบบใช้งานแบบ Extreme เลยนะครับ ทั้งชาร์จโน้ตบุ๊กที่มีประสิทธิภาพสูง หรือว่าชาร์จอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ก็แนะนำเป็นตัว REVO 140 รองรับ PD 3.1 จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 140 วัตต์ นอกจากนี้ทาง VOLTME เขาก็จะมีสายชาร์จด้วย สายชาร์จเนี่ยก็มีทั้งแบบที่รองรับสูงสุด 3 แอมป์แล้วก็ 5 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าจะชาร์จ Samsung Super Fast Charging 2.0 หรือว่าชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็ต้องใช้เป็นสายแบบ 5 แอมป์นะ ตัวสายชาร์จเนี่ยก็จะมีซีรีส์ PowerLink MOSS ตัวนี้จะเป็นสายซิลิโคนนะครับ นี่ขนาดสาย 5 แอมป์นะ คือสายนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมาก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับสายถึกทนก็จะเป็น PowerLink Lux ตัวนี้จะเป็นสายถักก็ทนทานแน่นอน แล้วก็สินค้าของ VOLTME นะครับทั้งหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จเนี่ยรับประกัน 2 ปีเสียเปลี่ยนตัวใหม่ ถือว่าประกันเนี่ยโหดมากเลยสำหรับลิงก์สินค้าราคาแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ในคำบรรยายข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ